สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแจกโค้ดนะครับไอ้โค้ดหูฟังที่เราเห็นในหน้าปกนะอ่ะก๊อปเดี๋ยวจะก๊อปให้ ตรงใต้ลิงก์ description ด้วยนะครับ ก็ มีทั้งลิงก์ที่เติมแล้วก็ โค้ดนะครับ นี่โค้ดก็เป็นอันนี้นะ ถ้าคนไหน ก๊อปไม่ได้ก็พิมพ์สดตามนี้เลยเสร็จแล้วก็กดตัวนี้นะครับปึ๊บถ้าขึ้นสีเขียวอย่างนี้แปลว่าเราใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเราขึ้นสีแดงอ่ะ แปลว่าเรา เขียนผิดหรืออะไรผิดก็ได้นะครับหรือเติมไปแล้วนั่นเองนะครับอ่ะพอเราเติมแล้วนะครับ เราก็จะได้เจ้าหูเดี๋ยวรีให้ดู ปึ๊บ หูอยู่ไหนวะ นี่หูอันนี้นะครับ ก็ จะดูดีขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์เลย หูตัวนี้นะครับก็เป็นอีเวนต์ของ Roblox นะครับ ที่เขาแจกมา ก็อย่าลืมไปเติมโค้ดกันล่ะ ก็ไม่มีอะไรละ คลิปนี้สั้นๆเดี๋ยวเรา เปิดให้ดูตัวเราก่อน นี่เป็นไงเป็นไง ก็ใครแต่งตัวเฟี้ยวๆก็สามารถแต่งได้ โอเค เดี๋ยวเราแปะลิงก์แปะทุกอย่างไว้ข้างล่างให้นะครับ โอเค ไปละ บาย